มียังหรอก
เอาเอา บูมมาดูดิ อุ้ยอุ้ยดูพี่เบสมันพายเฮ้ย
เรือจะล่มเลยเรือนะ
นั่งเฉยๆดิ
โอ้ยนอนดีกว่าเอ้ยจะล่ม
ถ้าไม่นั่งเฉยๆก็ไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็ล่มกันเราอ่ะ
เจ๊ไปอาบน้ำแล้วก็ไปร้านเจชบา
เห็นไหม เออ เฮ้ยอามี่มันจะโดดไปหาพี่เบสนะเว้ย นั่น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 
หมามันอยู่ไม่สุขเลย ใครอะ บูนั่งข้างบนมั่งเนี่ย
ไม่ต้องนั่งเลยอยู่ด้วยกันเลยเดี๋ยวมันคว่ำ
พี่ไปนั่ง พี่ไปลงมานั่งดิ
โน่นโน่นบูมมาห้ามไปบูมเป็นเด็ก บูมห้ามนั่งข้างบน พี่ไบร์ทเขาโตแล้วเข้าใจไหม นั่นนั่นนั่นเห็นไหม นี่นี่เฮ้ยไอ้โม่ไม่มาเกี่ยวว่ะชิบหายแล้วเร็วเร็ว ไอ้โม่มึงจะตามพวกกูมาทำอะไรกันเนี่ยอย่าตีมัน ดูดิมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยมันจมน้ำ โอมามาดิโอมามา อย่าดันอย่าดันมัน โอโมอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ ท้ายเรือเลย
โอโมมาดิ โอโมมา โอโมมาดิ โอโมมาดิหันเรือไปให้นะจับมัน อุ้ย ตกลงมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยไอ้โม่ โหแม่งสุดยอดเลยเฮียนี่เฮ้ย มันขึ้นได้ว่ะ
เฮ้ยขึ้นมาได้ไงวะ
เนี่ยมันขึ้นมาได้ว่ะ
ขึ้นมาได้ไงวะ โอเค
แม่มสับ
ไปบูมอ่ะ
มาต้องไก่อ่ะมันยังตามมาอีกวะ เบื่อจริงๆเลย
โบ
นั่งสินั่งทุกคนทุกคนนั่งอย่ายืน อย่ายืนยืนไม่ได้นะ ห้ามยืน อยู่นิ่งๆก่อน
โบทำไมเอาโม่
อ้าว ทุกคน พี่เบสอยู่โน่น นะก็พายมั่วแล้วนะ โอ้ยนนกระแจวจังน้ำหนักไอ้โมมึงสุดยอดวายมาหากูกูต้องพาไปส่งมึงอีก ไอ้โมมาอีกแล้วว่ะ มึงข้ามว่ายอย่างไกลอะทุกคน นู่นพี่เบส ดู เดี๋ยว ไอ้โม ทุกคนอยู่เฉยๆเราต้องรับไอ้โมไปจริงแล้ว
ไม่รับ
มันมาแล้วอยู่เฉย
ต้องไปไหมมัน
เดี๋ยวมันขาดใจทุกคน มันมาอีกแล้วทุกคน ให้มันขึ้นทางนา
โอ้ทางโน้นทางโน้น
มาออกมามา
มุด
อุ้ยว่าอย่างไกลอ่ะตั้งแต่ต้นนา
ลงเรือ
เฮ้ย
เรือ
ขึ้นมา เร็ว อยู่เฉยนะเด็กๆ อยู่เฉยเด็กๆอยู่เฉย
โอ้ย นี่ก็ต้องพี่ไว้ต้องมีทางนู้นนี่
มาขึ้นแล้วเกิน ที่ด้วยขึ้น
ถ้าความนะกูจะขับให้เบส นะทุกคน
นอนนอนนอน
เฮ้ย
จะคว่ำ
เรานี่เราจะคว่ำ อาเม
ล่าสุดจะคว่ำเลยเฮ้ยมีเชือกมาผูกท้ายให้เบนไหมเนี่ย
ไม่มีบอกจะให้ออกมา
มีเชือก มี มีเชือกให้เบนดึงไหม
มี
เอามาดึงไหม เอาไม้ดึงก็ได้
เอานี่ก็ได้
เกลียดว่ายแล้วเนี่ย เหนื่อยที่หาย
ไปมาดิ
น้องไม้ ก็พี่เบนดึงพาพาดึงกับ พี่เบนดึงมามันจะไม่เหมือนให้ให้แบบดึงมา ดึง บอกให้ผูกไง ลองลองหยอดเข้าไปก็ได้ หยอดเข้าไปไม่ได้นี่ไง ลองแก้เชือกดิ
อ๋อ แก้ไม่เป็นด้วย
เฮ้ยมันจะดึงกลับมันจะดึงกลับ
ดำดำตอตะโก
ขอสีเรือหน่อยนะ
ดูหมา
ไว้ นึกปล่อยเชือกก่อนมันจะแก้
คือทำไมต้องขึ้นมาสองตัว
โอ้มันแก้ไงอะ
แกะดิ
แกไม่เป็นไงประเด็นนะ
ไอโม ถ้าไม่ขึ้นเรือมึงใจจะขาดไหม ฮะ ฮะไอโมมึงนี่สุดยอด เรามาช่วยผู้ประสบภัย ชื่อไอโมว่ายน้ำข้ามท้องนามาโคตรเหนื่อย สุดท้ายก็ต้องจับมันขึ้น แล้วดูมัน
ขึ้นมากี่รอบแล้วไม่รู้
อืมดูมัน
ไป ขอดึงกลับก่อน
ดูไอ้ไอ้โม่ ดูมันไม่มีสำนึก
ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้แล้วไม่ต้องพาแล้วไม่นั่งสูง
เออ นั่งเฉยๆแล้วเนี่ยเหนื่อยชิเป่ง
ไม่เวถ้าเชือกหลุดไปก็ไม่รู้ไหนขอเดิน
ผู้ประสบภัยโดยย่อ
เอาบอกว่าไปดิไปเจซิ่ง
ทุกคนชู อาบูมชูแล้วฮิวไอโมไม่อยู่แล้ว ฮิวฮิว